Good morning everyone สวัสดีค่ะ Welcome to Kate's Place สวัสดีวันสุดท้ายนะคะของปี 2022 นะคะ วันที่ 31 ธันวาคมนะคะ เราไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าล่าสุดที่พี่เคทลงไปก็คือเป็นลงเกี่ยวกับคอนโดที่ไปขายที่เมืองไทย แล้วหลังจากนั้นพอกลับมา ก็ไม่ได้มีเวลาเลยเพราะว่าคริสต์มาสที่นี่จัดยิ่งใหญ่อลังการมาก ตั้งแต่ 23 24 25 26 อะไรเงี้ย ก็คือยาวกิน turkey กินเบียร์ยาวเลยก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาทำคลิปนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาทำคลิปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เพราะว่าพี่เคทไปเห็น topic หนึ่งในเพจไทยวาคลับเนาะ พี่เคท follow เพจนี้ตั้งแต่รู้ว่าจะเดินทางไปออสเตรเลียด้วย Work and Holiday Visa แล้วเนาะ ก็เลยไปเห็น topic หนึ่งที่มันน่าสนใจมาก แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ สำหรับว่าใครที่โยกย้ายไปต่างประเทศแล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจไม่เป็นเหมือนที่คิด หรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นจุด dark จุดมืด หรือว่าใครมีประสบการณ์ร้ายๆอย่างเงี้ยให้มาแชร์กัน เดี๋ยววันนี้พี่เคจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเนาะว่า ตั้งแต่วันแรกที่ไปเหยียบออสเตรเลียจนวันสุดท้ายเนี่ยเจออะไรมาบ้างนะคะ ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าพี่เคทเนี่ยไป Work and Holiday Visa ถูกต้องปะแล้วตอนนั้นเป็นสมัยที่กดโควต้า 500 คนนะแล้วพี่เคทติดตัวสำรองด้วยนะ แต่ก็นั่นแหละ เราก็ยังสุดท้ายเราก็ได้วีซ่ามาแล้วเราก็เดินทางไปนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มีเงินถูกต้องปะเราไม่ได้เป็นคนมีฐานะ เรามีแค่ทักษะภาษาอังกฤษติดตัวมา แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องไปสอบ IELTS เนาะเพราะว่าเราเรียนใช้การเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ ต้องบอกก่อนว่าเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้กำหนดมหาลัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียนที่ไหนก็ตามที่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ แล้วใช้การเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเขามหาลัยออกจดหมายให้ได้ว่าแบบใช้ภาษาอังกฤษเป็นการเรียนการสอนเนี่ย ก็คือสามารถยื่นได้หมดไม่มีจำกัดชื่อมหาลัยต่างๆ คือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นเนาะ นั่นแหละแล้วก็กลับมาเรื่องของเรา พี่เคไปที่ออสเตรเลีย โดยมีเงินแค่ 300 ดอลลาร์นะคะ ก็คือแลกไปแค่ 10,000 บาทเท่านั้น อยากจะไปลองโดยด้วยเงิน 300 ดอลก่อน แล้วก็มีบัตรเครดิตใบหนึ่ง อันดับแรกตอนที่ไปถึงเนี่ย ก็ไปอยู่โฮสเทลก่อน ไปอยู่โฮสเทลที่คืนละประมาณ 25 ดอล เพราะว่าเรารู้แล้วแหละว่า เราจะต้องพยายามหางานให้ได้ภายใน1อาทิตย์ การหางานก็คือ เราแบบทำเรซูเม่มาใช่ปะแล้วเราก็ปริ้นเลย 20 แผ่น ตอนนั้นพี่เคทพักอาศัยอยู่แถววินเซอร์ โฮสเทลแถววินเซอร์ เมลเบิร์น <laughs> แล้วก็หย่อนทุกร้าน คาเฟ่ร้านอาหาร สมัครออนไลน์ก็คือสมัครกลางคืนเนี่ยนั่งคลิกออนไลน์ กลางวันไปร้านอาหารหย่อนเรซูเม่หย่อนเรซูเม่หย่อนเรซูเม่ต้องบอกว่าในปีที่เราไปอ่ะ เราไปในจุดที่peak มากของ Work and Holiday ไม่ใช่แค่คนไทย ไม่ใช่แค่เอเชีย มันทั้งแบบยุโรป อังกฤษ อเมริกา ลาตินโหมันมาจากทั่วโลกอ่ะ แล้วมาแข่งกันหางานอ่ะทุกคนคือแบบ นี่แหละ ไอคนเจ้านายอ่ะมันก็ได้ใจอยู่เลย เพราะว่าคนสมัครงานวันหนึ่งอ่ะได้รับเรซูเม่เป็น10แผ่นอ่ะ มันเลือกกันแบบโอ้โหตาแตกเลยอ่ะ มันเลยเป็นที่มาของจุด dark แรกที่พี่เคทเคยเจอ เคทเคยเจอก็คือว่าณตอนนั้นมันจะมีน่าจะเหมือนตอนนี้ก็คือมีแหละ ก็คือมันจะมีการให้เราไปทดลองงาน2ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน แล้วเชื่อปะทุกครั้งที่ไปทดลองงานอ่ะ มันจะให้เราไปทดลองทุกวันศุกร์หรือเสาร์ เพราะว่ามันเป็นวันที่เขายุ่ง แล้วเขาก็จะแบบให้เราไปทำงานที่ไม่ได้สอนงานถูกต้องป่ะถ้าใครอยู่เมลเบิร์นจะรู้อยู่แล้วว่า เขาจะไม่สอนงานเขาหวังว่าเราจะต้องมีทักษะหนึ่งมาอยู่แล้ว แล้วเราก็แบบมาถึงปุ๊บอ่านเมนูปุ๊บเราก็ใส่เลยบึ้ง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 อะไรเงี้ย หลาย ๆ เจ้ามีร้านอินเดียแล้วกัน ร้านอินเดียติดทะเลร้านหนึ่ง คือเรียกให้เราไปวันตอนนั้น6โมง ไปแบบเหมือนให้เราจัดโต๊ะแล้วก็แบบเหมือนอธิบายเล็ก ๆ น้อยๆ15นาที หลังจากนั้นน่ะเขาให้พี่เคทอะล้างแก้วทั้งคืน4ชั่วโมงรวด แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยสงสัยเขาจะจ้างเราแล้วแหละ เพราะว่าเขาให้เราอยู่นานขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบมองเรายังใสๆไงเรายังไม่รู้ว่าแบบมันคืออะไรอะไรเงี้ยจนในที่สุดแบบ4ชั่วโมงผ่านไปแล้วเขาก็บอกว่า เราก็เลยว่าเฮ้ยนี่มัน4ชั่วโมงแล้วอะเดี๋ยวยังไงดีเขาว่าเดี๋ยวเธอกลับได้เลยนะอะไรเงี้ย คนมันเริ่มซาแล้วก็คืออยู่4ชั่วโมงจนแบบช่วง peak time ของเขาอะจบไปแล้ว แล้วก็เหลือแค่พนักงานของเขาที่จะเก็บจานเก็บโต๊ะอะไรแค่นั้นเราก็รู้สึกว่าแบบสงสัยได้งานแล้ว แต่ไม่ใช่นะคะ เขาเรียกเราไปทำงานฟรี เพราะเขารู้ว่าเราต้อง trial งานเราต้องการงานอยู่แล้ว แล้วมันจะเป็นแบบนี้ทุกวันศุกร์หรือวันเสาร์ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เจอหลาย ๆ คนที่เจอปัญหาเดียวกันก็คือ ร้านอาหารจะเรียกเราไป trial งานฟรี มากกว่า 2 ชั่วโมง ไม่จ่ายเงิน ไม่รับเราเข้าทำงาน แล้วก็จะเรียก trial แค่วันศุกร์เสาร์หรือว่าวันที่ร้านยุ่ง ก็คือจะเรียกคนที่แบบสมัครเข้ามา เพื่อที่จะเป็นคนล้างแก้วล้างจานหรือว่าจัดโต๊ะ แค่นั้น ตอนนั้นรู้สึกแบบ เจ็บมากเลยทำไมเราแบบ เราก็มีความหวังว่าเราจะได้งานเนาะเพราะเราก็ไม่ได้มีเงินติดตัวไปหลังจากนั้นก็เป็นแบบนี้ประมาณครั้งถึงสองครั้งประมาณนั้นอะหรือมากกว่านั้นก็ไม่แน่ใจจะไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าคือเป็นแบบเนี้ยจะรู้สึกว่าแบบ ถ้าเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฉันจะฟ้องแบบ แฟร์อะไรไอ้ workfare ก็นี่แหละไปได้ร้านอาหารร้านเวียดนาม ต้องขอบคุณมากนะตอนนั้นที่ได้งานที่นี่ถึงแม้มันจะได้เป็นไม่ได้เป็นงานที่ดีที่สุด แต่ว่ามันก็เป็นงานที่ทำให้เราได้รายได้ เพราะมันจ่ายเงินเป็นอาทิตย์ใช่ปะแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้เงินเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปจ่ายค่าเช่าค่ากินค่าอะไรได้อะ ก็ได้ไปทำร้านอาหารเวียดนามนะคะทำได้อยู่ประมาณ2อาทิตย์อะ แล้วเราก็ต้อง จำเป็นต้องลาออกมาลาออกแบบร้องห่มร้องไห้ เพราะว่าพนักงาน สาวเวียดคนหนึ่งที่เป็นเหมือนคล้ายๆอยู่มานานเป็นเหมือน manager ก็ไม่ได้เป็น manager แต่อยู่มานานดีกว่า เพราะว่าคน manager จริงๆเป็นหนุ่มชาวไต้หวันแบบหน้าตาดีน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีพนักงานเป็นคนเวียด เขาแบบพูดไม่น่ารักอะเวลาเราทำงานเขาก็จะพูดไม่น่ารักจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ ไม่ไหวละแต่ว่าเราก็แบบไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยสวัสดีเป็นไงสบายดีไหมกินข้าวหรือยังหรือเป็นแบบ wording greeting ธรรมดาเขาบอกว่าเฮ้ยเธอไม่มีตาเหรอฉันเพิ่งนั่งกินเมื่อกี้นี่เองนะ Don't you have eyes? I'm just eating. I just finished it. แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่ามัน toxic อะเรารู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าชีวิตกูจะต้องย้ายอะไรย้ายจากอีกที่หนึ่งเพื่อมาเจออะไรอีกที่หนึ่งดีกว่ากูไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าวันนั้นก็เลยพิมพ์ไปหา manager เลยว่าฉันขอลาออกด้วยปัญหานี้ก็พูดชื่อไปเลยเราก็แบบเอาตรงๆแล้วเราไม่แบบไม่ใส่ๆว่าแบบ เฮ้ยไม่เป็นไรฉันแค่ไม่ชอบงานหรือไม่บอกอีนี่ไปเลยพูดไม่ดีเป็นเพื่อนร่วมงานที่แย่มากแล้วก็ฉันรู้สึก toxic ก็พูดไปตรงๆแล้วก็ลาออกแล้วก็ไม่ไปเลยยังไงเขาก็ต้องจ่ายเงินเราถูกต้องปะคะณตอนนั้นอันนี้มันก็เป็นจุด dark จุดหนึ่งในการหางานแล้วนะไม่น่ารักเลยวะ <laughs> อะไรเงี้ยคือหลอกเราไปทำงานไม่พอพอเราไปทำงานปุ๊บก็ไม่ได้ดีกับเราขนาดนั้นน่ะ แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปทำงานฟาร์มเนาะก็เหมือนเป็นตามที่คลิปที่เคยเล่าไปว่าไปทำงานฟาร์มเนาะก็คือไปอยู่โฮสเทลอะไรต่างๆเก็บเงินมาได้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็จะมีเงินสดส่วนหนึ่งเพราะว่าท้ายๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบงานมะม่วงอะฟาร์มมะม่วงอะแล้วเราก็ไปเก็บไปจัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีเงินสดติดตัวมานิดนึง ก็กลับมาเมลเบิร์นอีก กลับมาอยู่โฮสเทลเดิมอีกเพราะว่าคิดว่าโฮสเทลมันจะทำให้เรามีเพื่อนไงเราก็รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แหละดีแล้ว เราจะได้มีเพื่อนด้วยอะไรเงี้ย ทุกคนรู้ปะ พี่เคทโดนปล้นอะ โดนปล้นกล้องและเงินสด ทุกอย่าง หมดตัวเลยนะก็คือไม่ได้หมดตัวขนาดนั้นก็คือยังมีเงินในบัญชีถูกต้องปะ แต่ก็ส่วนหนึ่งอะ ก็คือโดนปล้นไปเลยอันดับแรกมันเป็นความสะเพร่าของเราเองที่เราคิดว่ามันปลอดภัยเราเอาไว้ในล็อกเกอร์แล้วมันปลอดภัยแล้ว แต่จริงๆมันไม่ได้ปลอดภัยณวันนั้นอะจำได้เลยว่าตัวเองร้องไห้ไปแบบ3วันมีแฟนแล้วนะมีพี่มอร์แกนละรู้จักกันละ ร้องไห้แบบ3วันร้องไห้ไม่หยุดโทรไปร้องไห้กับแม่แม่ก็ร้องไห้ด้วย คือแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยร้องไห้นะแต่แม่เห็นเราร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นแม่ก็บอกว่ากลับมาเถอะกลับมาไม่ต้องอยู่แล้วกลับมาไหมกลับมาคือแบบแม่บอกว่ากลับมาเดี๋ยวจะโอนตังค์ให้ซื้อตั๋วกลับมาเลย แต่เราก็รู้สึกว่าแบบณตอนนั้นนะที่เรารู้สึกก็คือว่า กลับไปทำไมอะไรเงี้ยไม่กลับ ไม่กลับสู้ต่อดีกว่า ก็นั่ง tram ไปแจ้งความ แล้วนะวันที่ไปแจ้งความมันทำให้เรารู้สึกเลยนะว่าอ๋อโอเค ต่อไปเนี้ย มึงต้องช่วยเหลือตัวเอง เพราะว่ามึงจะฝากชีวิตที่ใครไม่ได้อีกแล้วพี่เคไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ตรงติดทะเลที่หนึ่ง เพราะว่าเราอยู่วินเซอร์ใช่ป่ะมันก็จะเป็นโซนนั้นอะเราไปแจ้งความ เขาก็บอกว่าเขาทำอะไรให้ไม่ได้นะ เพราะว่าแบบ มันเธอจะต้องไปเคลมประกันการท่องเที่ยวเองคือแบบเหมือนประกันเขาเรียกว่าอะไรประกันเวลาสำหรับนักท่องเที่ยวเองอะไรเงี้ยเราก็เลยถามว่าเธอไม่สามารถไปตรวจกล้องวงจรปิดให้ฉันได้เลยเหรออะไรเงี้ยเขาก็เลยว่าทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยต่อให้ทำได้เราก็ไม่รู้หรอกว่าโจรตัวนี้อยู่ที่ไหนหรือว่าเป็นใครอะไรเงี้ยพี่ก็เลยว่าสมมุติว่าฉันให้ serial แบบพี่เกตกล้องหายเลนส์หายด้วยแบบกระเป๋ากล้องหายอ่ะ เขาก็เลยบอกว่าเอามาก็ได้ แต่ว่ามันก็คงไม่ช่วยอะไรมากหรอกอะไรเงี้ยเขาพูดแบบนั้นออกมาเลยนะเว้ยว่าแบบ เธอจะต้อง protect you must protect yourself เขาพูดแบบนี้กลับมาทำให้เรา โอเค โอเคละเคลียร์ แล้วเราก็เลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปจัดการตัวฉันเองอะไรเงี้ย วันนั้นมันทำให้แบบรู้สึกเหมือนเหนื่อยมาก รู้สึกแบบเฮ้ยแบบมันจะชีวิตมันจะ dark ไปไหนวะ เงินหายกล้องหายตำรวจไม่ช่วย โอเค ไม่เป็นไร นั่นคือเหตุการณ์เมื่อต้นปี ท้ายปีเราย้ายจากโฮสเทลไปเช่าบ้านแล้วนะณตอนนั้นคือไปเช่าบ้านที่เป็นบ้านของตัวเองแล้วอะ เก็บของอะไรต่างๆ ก็คือรู้ว่าเป็นบ้านของตัวเองเรารู้สึกปลอดภัยใช่ปะไม่ต้องไปแชร์กับใครแล้วอะ โจรก็ยังขึ้นบ้านอีก อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วง peak ด้วยแหละช่วงที่แบบงานมันหายากต่างๆ เพราะนักท่องเที่ยวมันเยอะมันก่อนโควิดนะตอนนั้นถ้าใครอยู่เมลเบิร์นจะรู้เลยว่าแบบ งานหายากมาก เออแล้วเราก็โจรขึ้นบ้านอีก คราวนี้มันเอาแบบพวกแบบจิวเวลรี่แพงๆของเราไปอะไรเงี้ยที่เป็นอยู่โต๊ะเครื่องสำอาง กล้องโพลารอยด์ที่พี่มอร์แกนซื้อให้หรืออะไรเงี้ย มันเอาพาสปอร์ตไปด้วยนะคะ ของฝากหรืออะไรต่างๆ ที่เตรียมไว้คือมันขนไปหมด ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเมืองอะไรวะเนี่ยที่กูมาอยู่เนี่ยอะไร ทำไมเราเคยคิดว่าแบบ นี่แหละ เมืองที่เจริญแล้วมันจะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ไม่ได้โทษ ประเทศหรือว่าเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันโทษที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วเราจะหาสักอย่างหนึ่งมันเพื่อที่จะแบบ blame อะว่าแบบเพราะอะไรวะ มันจนเรามาคิดได้อย่างหนึ่งว่าแบบอ๋อ มันอยู่ที่ไหนก็มีโจรแบบนี้เหมือนกันแหละ คนดีไม่ดีมันก็อยู่กันทั่ว เราจะต้องแบบ save ตัวเองมากที่สุด เพราะว่าวันนั้นอะเรามีประสบการณ์ครั้งแรกแล้วใช่ปะที่โจรขึ้นที่โฮสเทลอะเมื่อต้นปีแล้วท้ายปีมันมาขึ้นบ้านเราอีกอะเราเลยรีบโทรหาตำรวจเลย ตอนที่เรารู้ว่าของเราหายอะเราก็รีบโทรหาเลยใช่ปะ เขาก็มาที่บ้านอะ เขาก็มาที่บ้านแล้วเขาก็พูดเหมือนเดิมอะว่าแบบเดี๋ยวฉันจะออก police report ส่งไปที่อีเมลเธอนะ แล้วก็เดี๋ยวเธอเอาใบเนี้ยเพราะพาสปอร์ตเราหายใช่ปะเราต้องมีเอกสารที่มีลายเซ็นตำรวจอะแล้วเราเพื่อที่จะไปทำพาสปอร์ตใหม่ที่ซิดนีย์ ก็เขาก็บอกแค่นั้นแหละว่าแบบเธอไปเคลมกับประกันเอานะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอเคไม่เป็นไรแล้วเราฉันชินแล้วอะ เราก็เลย <laughs> จุด dark ที่สุด ไม่รู้ว่าใครเคยเจอ dark กว่านี้ไหมนะ อันเนี้ยเงินหาย2ครั้งแสนกว่า ถ้าอยู่ต่างประเทศ เชื่อเลยว่าถ้าใครไม่เคยโดนแบบโจรปล้น ไม่เคยโดน ล้วงกระเป๋า หรือว่าไม่เคยโดน homeless เข้ามาจะต่อยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ประสบการณ์คุณยังไม่ถึง เพราะว่าถ้า คุณอยู่เมืองหลวงจริงๆเนี่ย คุณจะรู้ว่า homeless ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเขาก็ ไม่ได้มีมาตรการจริงจังในการจัดการขนาดนั้น อย่างเช่นถ้าคุณนั่ง tram หรือว่าคุณเดินอยู่เงี้ย มันจะมีชะนีคนหนึ่งอะเธอ มันแบบ มันเดินเข้ามาหาฉันอย่างเงี้ย แล้วมันจะแบบจะต่อยกับฉันอะแบบ are you จะ fight you wanna fight พูดอะไร พูดหาอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง you wanna fight wanna fight อะไรเงี้ย ฉันเลยแบบ ถ้าไม่ติดว่ากลัวเสียโฉมจะคว้าไม้ ซัดสักที คือบางทีมันก็โมโหนะ มันเป็นทุกคืนเลย ไม่รู้จะต้องเจออะไรแบบนี้ทุกคืนเลย หรือว่า ไม่รู้หรือว่าดวงเราเป็นแบบหน้ากวนตีนหรืออะไรก็ไม่ อุ้ยขอโทษค่ะ ไม่รู้ว่าดวงเป็นแบบ แบบนี้หรือเปล่า แต่ว่านั่นคือ จุด dark ที่พี่เคเจอเนาะหนึ่งก็คือการหลอกเราไป trail งานทำงานฟรีๆสองก็คือเรื่องขโมยขโจร เงินขึ้นบ้านอะไรพวกเนี้ย จะมี สามเรื่องที่คิดว่าเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องค่าแรง แล้วก็เป็นเรื่องพวก TFN ที่จะแบบร้านค้าเขาก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรเขาก็ไม่อยากจะเสียผลประโยชน์อะไรเงี้ย เขาก็จะหลอกว่า TFN เราไปหลอกว่าจะจ่ายภาษี หลอกว่าจะจ่ายซูเปอร์แต่สุดท้ายก็ไม่ได้จ่าย แต่ในส่วนตัวของพี่เคแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ ก็คือพอกลับมาเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คือได้ทำงานร้าน The Wanderer เลย ถ้าใครอยู่เมลเบิร์นอาจจะรู้จัก ในนามทองหล่อเมลเบิร์น อยากจะบอกว่าพี่เคเองนะคะที่เป็นแอดมินเพจ <laughs> แล้วก็ <laughs> คุณเจมส์ก็คือเหมือนคุณพ่อบุญธรรมคนหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าใครอยู่เมลเบิร์นก็คือฝากไปอุดหนุนร้านด้วยนะคะ ฝากไปอุดหนุนคุณพ่อพี่เคด้วยนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็เนี่ยแหละ ก็ใช้ชีวิตอยู่ไปจนมาวันหนึ่งที่โควิดมาถูกต้องปะ พี่ก็จะไม่เรียกว่าจุดดำเนาะแต่เรา มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นการวัดใจกันนะตอนนั้นนะ ตอนนั้นคนไทยที่อยู่ในเมลเบิร์นแล้วก็ อยู่ในช่วงโควิดจะรู้ว่าเราไม่ได้รับความช่วยเหลือแบบเต็มที่นะคะ เราช่วยเหลือกันเองก็คือคนไทยทำอาหารแจก เอาของเข้าไปแจกหรือว่า ช่วยเหลือกันเองใครป่วยโควิด ก็คือหายาหาอยู่ให้กันเอง เป็นคนไทยใน community ที่ช่วยกันเองนะตอนแรก ๆ ที่เกิดเรื่องใช่ไหมคะไม่ได้มีวีซ่าให้เราแบบ ในการที่หลาย ๆ คนในการ extend ที่จะอยู่ต่อหรือว่า แน่นอนเราเสียรายได้ ไม่ได้มีเงินชดเชยใด ๆ เพราะว่าเราไม่ได้เป็น citizen หรือว่าเป็น permanent resident ของเขา จนแบบนานอะสัก 3-4 เดือนผ่านไปแล้วเขาถึงจะมีออกให้กับวีซ่านักเรียนหรือว่าให้เงินนักเรียนตอนนั้นน่าจะจำเป็น 1,100 พี่เคทจำไม่ผิดนะ แล้วก็ 6 เดือนไปแล้วอะเขาถึงจะมีนโยบายแบบลดจ่ายค่าเช่าบ้านให้อะ คือณช่วงแรก ๆ คือต้องช่วยเหลือตัวเองกันจริง ๆ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบใหม่ด้วยแหละ โลกมันมาใหม่คือ เขาก็คงไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดการปัญหายังไง ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราจะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ สำหรับพี่เคทเนี่ยอากาศหรือว่า อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ส่งผลใด ๆ เลย เพราะว่าเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย อยู่ที่ไหนก็ได้กินที่ไหนก็ได้อยู่กับใครก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา แล้วยิ่งเมลเบิร์นอาหารไทยเยอะมากอาหารไทยอร่อยด้วยทุกคนมันไม่มีปัญหาเลย แล้วก็มีอะไรอีกที่คนเขาแบบจะ complain กันบ่อยๆ จะมีแค่นี้นะสำหรับตัวพี่เคทเองนะ จากที่ list มา แต่แค่อยากจะบอกทุกคนว่าเหมือนเดิมการไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็จะต้อง protect ตัวเองเยอะๆ วางแผนการใช้เงินการอยู่ระยะยาวเนี่ยจะทำยังไง ก็คือเหมือนเราต้องคิดแล้วว่าเราจะอยู่ยาวจะใช้เงินยังไงแล้วจะอยู่ต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ย ดีที่สุดเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเครียดในทุกๆปีเนาะ สำหรับใครที่คิดว่าการไปต่างประเทศมันยากเหลือเกิน เราจะเห็นแบบหลายๆคนมาแบบอยากไปต่างประเทศมากเลยครับอะไรเงี้ย มีนายจ้างไหนอยากจะรับไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ทุกคนไปแบบตัดความฝันของคนคนหนึ่งนะคะประเทศเพราะว่าอยากจะหลุดพ้นจาก วิกฤตของชีวิตหรือว่าแบบชีวิตไม่ดีอะไรเงี้ย หรือว่าลำบากสุดๆอ่ะเขาก็เหมือนมีความหวังก็คืออาจจะบอกเขาไปว่ามีวีซ่านักเรียนกับ Work Holiday เท่านั้นนะที่จะเป็นไปได้วีซ่าทำงานไม่มีก็คืออยากให้ทุกคนแบบ be empathy กับคนคนหนึ่งที่ต้องการจะหลุดพ้นจากความลำบากดีกว่า ก็คือแบบใจดีกับเขานิดนึงอย่าไปด่าไปว่าเขาเลยอะไรเงี้ยสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองไปไม่ได้ ทุกคนสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ ขอแค่แบบ นั่นแหละ แบบมีจุดตั้งเป้าหมายว่าแบบจะไป พี่เคทไม่มีเงินเลยนะณตอนนั้นเป็นหนี้บัตรเครดิตด้วยซ้ำเหมือนที่เคยบอกไปในคลิปอื่นๆว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตด้วยซ้ำแต่แบบเราตั้งเป้าแล้วแบบ ฉันจะต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย แล้ววันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ไปผจญภัยในโลกกว้างเนาะ <laughs> โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนมีค่ำคืนที่พิเศษในคืนข้ามปีนะคะ แล้วก็ขอให้ปี 2023 เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่แข็งแรงที่จะทำงานในทุกๆวัน เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเคทจะมาใน topic ของแคนาดาบ้างดีกว่า โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ bye